อะไร คือเรานอนอยู่บนพื้นนะครับ เชื่อไหมครับว่า ประตูห้องที่ผมปิดไว้นี่ ประตูห้อง เปิดเองได้ครับเปิดแบบว้าแบบนี้ทั้งที่ผมก็ พยายามที่จะใส่กลอน ผมก็เลยเออเป็นบ้านเก่าแสดงว่า ไอ้เขาเรียกว่า ประตูหย่อนประตู อาทิตย์ที่สามที่สี่เริ่มก็เริ่มจะเอะใจแล้วเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มัน มันดูแปลกๆชอบกลนะครับ ทีนี้เรื่องที่ไม่คาดฝันก็ เหมือนสังกะสีนะครับ เหมือน นอนอยู่ดีๆ มีรอยเท้า อยู่บน เหยียบสังกะสีครับ ครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกๆครับบ้าน หลังนั้นที่ผมอยู่ก็สภาพ พื้นไม้ก็เป็น ผุๆประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศมืดค่ำของวันนี้ครับ กว่าจะเลิกงานเสร็จกว่าจะได้ใช้เวลาหาเวลาว่าง เพื่อที่จะมาถ่ายทำคลิปท่าน ให้ผู้ท่านให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คลิปนี้คือเป็นการถ่ายทำที่ทุลักทุเลพอสมควรนะครับกว่าจะถ่ายทำได้ก็คือหนึ่ง ประสบปัญหาคือ ไฟด้านหลังและไฟด้านหน้า ไม่ติด ซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่ติดครับ พอทำไฟติด มาบันทึกวิดีโอ ถ่ายไปได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง กลับมาดูไฟล์ในวิดีโอ หาไฟล์ไม่เจอ ไม่รู้ว่าหายไปไหนทั้งที่กดถ่าย สาม ไมค์ที่ปกเสื้อ อันนี้คือถ่ายรอบสามนะครับถ่ายไปแล้ว ถ่ายติด แต่บันทึกเสียงไม่ได้โอ้โหผมก็เลยต้องมาขอเข้ามา เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่ผมจะพูด เล่าเรื่องนี้มาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่า สิ่งที่เกิดกับผมก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันนี้คือที่ถ่ายทำนี่ก็คือ ทั้งที่เหตุการณ์เรื่องนี้มัน ผ่านมาแล้วร่วม ประมาณยี่สิบหกปีครับ ผมจะย้อนเท้าความไปนะครับ ตอนเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมได้สอบ ปลัดอำเภอครับ และตอนนั้น เขาให้เลือกลงอยู่ที่ หกจังหวัดครับ จังหวัดที่เลือก ลงก็ให้อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเพราะตอนนั้นผม อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ หกจังหวัดในที่นี้ก็คือ หนึ่ง นนทบุรี สอง สมุทรปราการ สาม ปทุมธานี สี่ สมุทรสาคร ห้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดสุดท้ายคือ จังหวัดที่หกคือจังหวัดสุพรรณบุรี เชื่อไหมครับว่าผม ได้ อยู่ที่ อันดับ ที่หกที่ผมเลือกคือจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าที่เลือกไว้เนี่ยจะไปอยู่ที่อำเภอไหน สรุปแล้ว ในสมัยนั้นเป็นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับ ส่งผมมาอยู่ที่บรรจุราชการครั้งแรก อยู่ที่ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบ ถ้านับรวมมาป่านนี้ก็ ประมาณยี่สิบหกปีกว่าครับ เหตุที่ผมต้องเท้าความ ไปเมื่อกี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ รำลึกถึงเหตุการณ์ได้ ผู้ชมคนใหม่จะได้รู้จักตัวตนผมได้ดียิ่งขึ้นครับ เหตุที่ผมเท้าความก็ว่า เหตุมันก็เกิดจากการที่ผมมารับราชการต่างจังหวัดนี่แหละครับผม ในเรื่องการ ประสบการณ์ในสิ่ง ลี้ลับสิ่งเร้นลับ ทำไมบางคนถึงบอกว่าผมเจอบ่อยๆก็คือหนึ่ง ผมเป็นคน ทางภาคอีสานครับจังหวัดชัยภูมิก็ใช้ภูมิลำเนาอยู่ตรงนั้น คนอีสานจะมีความเชื่อเรื่อง ภูตผีวิญญาณ เรื่อง สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยได้ปลูกฝังจากตรงนั้น ก็เลยบอกให้ท่านผู้ชมว่า คลิปนี้ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าบางคนประสบ พบเจอแบบผมแล้วจะเชื่อนะครับ ผมขอเริ่มต้นนะครับผม หลังจากที่ กระทรวงมหาดไทยได้ส่งผมมาที่ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับในวันที่หนึ่งสิงหาคม ผมก็ได้ตระเวนหาบ้านพักหาบ้านเช่าอยู่ประมาณ สองอาทิตย์ครับก่อนที่จะเดินทางมาก็เดินทางจากบางบัวทองมา หาบ้านเช่าอยู่สองอาทิตย์ กว่าจะได้ครับ ใช้เวลาโอเดินขาลากนะครับเดินตั้งแต่ นั่งรถนั่งรถเมล์แดงมาครับ นั่งรถสีส้มๆไม่มีแอร์ครับมาลงสุพรรณบุรี ต่อจากสุพรรณบุรีก็ มาที่เดิมบางนางบวชสองต่อนะครับสมัยนั้นไม่มีรถตู้รถอะไร เดินหาบ้านเช่า อยู่ประมาณสองอาทิตย์ครับ ได้บ้านเช่า หลังละแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ เรื่องก็เกิดจาก บ้านเช่าหลังนี้ครับ ผมไปได้บ้านเช่าหลังนี้อยู่ที่ หลังวัด บ้านจะติดอยู่กับเมรุเผาศพ ซึ่งวัด วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่พอสมควรครับ ก็จะมีการเผาศพอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยสามวัน ก็จะมีเสียง ปี่พาทย์มโหรีอี้แออี้แออยู่นี้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ด้านข้างที่ผมอยู่ก็เป็นโรงเรียนอย่าลืมนะครับโรงเรียนต่างจังหวัดวัดต่างจังหวัดเขาจะใช้ในชื่อเดียวกันเช่น โรงเรียนวัด กับวัดนี้จะเป็นชื่อเดียวกันแต่ผมไม่ขอบอกชื่อนะครับเพราะบางครั้ง อาจจะไปกระทบกับ ชื่อที่เขามีอยู่หรือบ้านหลังนั้นที่เขามีอยู่ นะครับ แต่บ้านหลังนั้นที่ผมไปดูเมื่อย้อนหลังมาสักปีเดือนที่แล้วเนี่ย เขาได้ทุบทำร้ายไปแล้วนะครับบ้านหลังนั้นก็เป็นสภาพ เป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับที่ผมไปเช่าอยู่น่าจะ เป็นบ้านหลังแรกของ คนที่อยู่ตรงนั้น คล้ายๆกับว่าพอเขามีอันจะกินเขาก็ ปลูกสร้างบ้านอีกหลังแต่ว่าในพื้นในพื้นดินแห่งเดียวกัน ห่างจากที่ผมอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเมตรครับ แต่หลังที่ผมอยู่น่าจะเป็นบ้านหลังแรก ที่เขาใช้ชีวิตอยู่อาจจะเป็นรุ่นปู่รุ่นทวดรุ่น ย่ารุ่นยายแต่ว่า ติดวัด ติดเมรุเผาศพ ติดโรงเรียน เดี๋ยวผมจะเอา ภาพประกอบอาจจะคล้ายๆกัน ไม่ถึงกับเป็นบ้านหลังนั้นนะครับผมจะเล่าเหตุการณ์ว่าบ้านหลังนี้เกิดกับผม ยังไงครับ บ้านที่ผมเช่าอยู่ณตอนนั้นเมื่อยี่สิบหก ปีที่แล้ว ที่อำเภอเดิมบางนางบวช ใกล้วัด เมรุเผาศพแล้วก็ใกล้โรงเรียน ก็มีสภาพบ้านคล้ายๆแบบนี้ครับแต่ว่าหลังไม่ใหญ่เท่านี้ครับ จะมีสภาพยกใต้ถุนสูงแต่ว่าใช้วิธีก้มๆถึงจะลอดผ่านได้ครับ จะมีบันไดขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีระเบียงนั่งเล่น ในบ้านหลังนั้นมีแค่ห้องนอนอยู่แค่ห้องเดียวครับ แต่ว่ามี เรือนครัวเรือนชานอยู่ในด้านหลังซึ่งติดกับโรงเรียน มีห้องน้ำในตัวอยู่ข้างบนครับ สภาพบ้าน ตอนนั้นก็ เป็นบ้านไม้เก่าๆเก่ากว่านี้มากครับผม ห้องที่ผมนอนอยู่ จะไม่มีไฟฟ้าครับไฟฟ้าจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางห้องเพราะฉะนั้นแล้ว ไฟจะส่องสว่างมาเฉพาะ เป็นสลัวสลัวให้เราเห็นประมาณนี้ครับ ห้องที่ผมนอนอยู่ก็ประมาณคล้ายๆนี้ครับผม ผมจะใช้วิธีปูฟูกนอน แล้วก็ใช้มุ้ง ผูก สี่ด้านนะครับ สภาพบ้านก็คล้ายๆนี้นะครับผม เป็นพื้นไม้เก่าๆประตูเวลาเปิดก็เสียงดังออดแอดออดแอด เหตุการณ์คืนนั้นนะครับ ผมจะเล่าให้เกิดฟังว่า มันเป็นแบบไหนกับชีวิตผมครับ ครับก็สภาพบ้านก็ประมาณนั้นนะครับเป็นเก่าๆที่ผมให้ให้ดูคล้ายๆนี้ แต่สภาพห้องนอนคือ บ้านต่างจังหวัด เขาจะไม่มีหลอดไฟเยอะครับ ก็จะมีไฟ อยู่ระหว่างกึ่งกลางห้องเพื่อให้ระหว่าง เวลาเปิดปุ๊บสามารถใช้ร่วมอีกห้องหนึ่ง หรือใช้ร่วมกับห้องนอนเราเวลาปิดก็ปิดไปด้วยกันนะครับ ซึ่ง สมัยนั้นผมก็ ปูปูเสื่อปูแบบที่นอนบางๆนะครับแล้วก็ปูมุ้ง ผมจะให้ดูว่า บ้านที่หน้าต่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยติดเมรุเผาศพครับ ครับซึ่งบ้านที่ผมอยู่ก็อย่างที่ผมบอกครับเป็นวัดใหญ่ ก็จะมีการเผาศพ อยู่ อย่างน้อย อาทิตย์ละสามครั้งนะครับจนผมรู้สึกความเคยชิน ไปใหม่ๆก็ไม่ค่อยชอบครับทำไมเราต้องมาอยู่สภาพที่ คือเขาบอกว่าคนจีนเขาบอกว่าห้ามปลูกบ้านใกล้ ใกล้วัด ใกล้ป่าช้า ใกล้ทางสามแพร่งพวกนี้ครับมันไม่เหมาะสม สภาพ เมรุเผาศพก็ประมาณ ซึ่งเวลาผม ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตอน เที่ยงคืนตีหนึ่ง เมรุเผาศพก็จะมีไฟสลัวๆจากทางวัดที่เปิดไม่ให้สว่างแสงสว่างมาก ทุกคนในละแวกนั้นก็รู้สึกว่า ต้องผ่านวัดผ่านโรงเรียนต้องขับรถให้เร็ว แต่ผมขับเร็วไม่ได้ครับเพราะว่า รั้วกับบ้าน กับเมรุของผมอยู่ติดกันครับ ครับก็ผมไปอยู่บ้านหลังนั้น อาทิตย์แรกๆก็ ทางบ้านมาส่งครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร หลังจากที่เขาไปกลับ จากส่งผมแล้วสักหนึ่งอาทิตย์ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือเวลาผมนอนตอนค่ำกลางคืนนะครับ มันจะมีเสียง ใหม่ๆผมก็นึกว่าไม่มีอะไร คือเรานอนอยู่บนพื้นนะครับ เชื่อไหมครับว่า ประตูห้องที่ผมปิดไว้นี่ ประตูห้อง เปิดเองได้ครับเปิดแบบว้าแบบนี้ทั้งที่ผมก็ พยายามที่จะใส่กลอน ผมก็เลยเออเป็นบ้านเก่าแสดงว่า ไอ้เขาเรียกว่า ประตูหย่อนประตูอะไรพวกนี้มันสามารถที่จะเด้งออกได้ก็ไม่ถือว่า ไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้นครับตอนใหม่ๆก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอวันที่สองที่สามเริ่มหนักขึ้นครับ เวลาเรานอนพื้นพื้นไม้กระดาน มันมีเสียง เรานอนนี่ เหมือนเรานอนหลับใหม่ๆนี่ สักตีหนึ่งตีสองเชื่อไหมครับว่าที่ผมนอนแบบ ยวบยาบยวบยาบ ที่นอนแบบเหมือนกับมีคนมา มีช้างมา ยืนอยู่บนบ้านครับ บ้านหลังนั้นก็ไม่ถือว่าใหญ่ประมาณสัก เสาหกต้น ห้องนอนผมก็ประมาณสัก สามคูณสองเมตรหรือสามคูณสามเมตรประมาณนั้นครับแต่ว่าเป็นพื้นไม้กระดาน ข้างบนก็เป็นสังกะสี ด้านล่างก็ เป็นแบบนี้แหละครับเป็นไม้เก่าๆ เป็นไม้ผุๆพังๆเป็นไม้ซ้อนๆกันเป็นไม้จริงครับแต่ว่าด้วยกาลเวลาน่าจะปลูกประมาณ สัก ตอนนั้นก็ ห้าสิบหกสิบปีขึ้นนะครับบ้านหลังนั้นผมว่า หลังจาก คืนที่สองก็ เป็นประมาณนั้นคือ พื้นสั่น หลังจาก อาทิตย์ที่สามที่สี่เริ่มก็เริ่มจะเอะใจแล้วเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มัน มันดูแปลกๆชอบกลนะครับ ทีนี้เรื่องที่ไม่คาดฝันก็ เหมือนสังกะสีนะครับ เหมือน นอนอยู่ดีๆ มีรอยเท้า อยู่บน เหยียบสังกะสีครับ เป็นรอยเท้าบุ๋มบุ๋มบุ๋มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นช่องเป็นช่อง ครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกๆครับบ้าน หลังนั้นที่ผมอยู่ก็สภาพ พื้นไม้ก็เป็น ผุๆประมาณนี้ครับ นี่ไม้เก่าไม้เก่า ในระหว่างที่ผมนอน ตีสองตีสาม ก็จะมีการเดิน เดินรอบบ้าน บ้านหลังนั้นเป็นสังกะสีครับ ก็จะเป็นรอยบุ๋ม เป็นช่วงระหว่างเท้าเดินครับ อะไรอย่างนี้ เดินไปรอบๆอยู่อย่างนี้ครับ จนบางทีผมเอะใจผมก็กลับมานอนอีกรอบ ตีหนึ่งตีสองที่ที่ผมบอกว่า เป็นการเดินบนหลังคา ซึ่ง สังกะสีนี่ไม่ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันจะเป็นรอย รอยเท้าคนเหยียบอยู่ด้านบน บางคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นแมว แมวเนี่ยเท้าเบามากครับ แต่ถ้าเป็น เป็นแบบนี้คือมันเราเห็นรอยเท้ายุบบนหลังสังกะสี แล้วก็ จังหวะย่างก้าวแต่ละช่วงหนึ่ง สอง เดินสี่เหลี่ยมมณฑล บนสังกะสีบ้านครับ จน จนผมทนไม่ไหวครับ ผมก็เลยเอาไม้กวาดยาวๆในบ้าน ไม้กวาดทางมะพร้าว ผมเอามา กระทุ้ง กระทุ้งไล่นะครับ ผมก็ออกมา ตอนจังหวะที่ผมออกมานี่ เชื่อไหมครับว่า ผมก็ มีอะไรก็ออกมาสิว่า ผมก็พูดในใจผมแล้วก็พูดเสียงออกมาบ้าง ตึ้งตึ้งตึ้ง พยายามที่จะเคาะ พยายามที่จะเคาะที่ที่เขาเหยียบอ่ะ ผมก็กระทุ้งขึ้นไป ในระหว่างนั้นก็พอกระทุ้งไปปุ๊บ เงียบหายไป ผม ออกมาอยู่นอกบ้าน อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ในระหว่างที่ผมอยู่แปลกเหมือนกันคือเขาบอกว่า พวกสิ่งลี้ลับแบบนี้ถ้าเรามาอยู่ เห็นจะๆจริงๆเขาก็จะไม่ปรากฏตัวให้เราเห็น เผชิญหน้าให้เราเห็นเท่าไหร่ จนผมรู้สึกว่าเออ รอไปประมาณสามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงผมทำอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีเสียงอะไร ผมกลับไปนอนอีกรอบ มันจะมาแบบตอนที่เรา ครึ่งหลับครึ่งตื่นเคลิ้มเคลิ้มตอนจะหลับ เอาตัวเริ่มไหวอีกแล้วพื้นเริ่มสั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผมก็พยายามเงียหูเงียหู หลีตาดู ก็เห็นครึมครึมอึมครึมอึมครึมบนสังกะสีครับ เสียงพื้นเหยียบ รอยเท้าเหยียบสังกะสีมันเดิมแบบยวบ ยวบผมก็พยายาม นอนมองไปแบบ ไล่ตามเท้าไปเข้าไปอ่ะ มันจะมาอยู่ที่ไหนก็ว่าคิดในใจ ตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีครับ ผมก็จะ มันจะไปอยู่ตรงไหนกันแน่วะ จนผมทนไม่ไหวครับผมจะนอนจะนอนไม่ไหว ผมก็ต้องออกจากห้องมาอีกรอบเพื่อที่จะ เอาไม้เนี่ย มากระทุ้งสังกะสีที่ตรงรอยเท้า ที่ผมเห็นเดิน พอมาทำแบบนี้ปุ๊บ ก็หายไปอีกรอบไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมต้องกลับไปนอนอีกทีประมาณสักตีสาม กว่าจะหลับทุกๆคืนปาไปประมาณ ตีสี่ครับ เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณ ผมว่าเกือบทุกอาทิตย์ครับ จนผมชินว่า ผมอยู่บ้านหลังนั้นประมาณสองปีครับ เห็นไหมครับว่า ผมใช้ชีวิตอยู่กับผีถึงสองปี จน เจ้าของบ้านที่อยู่ห่างจากผมประมาณห้าสิบเมตร เขาก็เคยถามผมนะครับว่าปลัดนอนได้ไหมมีอะไรเหรอเขาคงได้ยินผมพูดตอนคนเดียวกลางคืน ที่เอาไม้มากระทุ้งนะครับแล้วก็ หน้าบ้านเขาก็ถามเหมือนกัน บ้านหลังนี้นอนหลับไหมเนี่ยเขา เขาพูดเหมือนทำนองยิ้มยิ้มเปรยๆเหมือนกับไม่บอกความจริงให้ผมฟัง ผมคิดว่าบ้านหลังนี้ น่าจะมีเหตุการณ์คนเสียชีวิต หรืออะไรสักอย่างครับไม่งั้นเขากลัวผม ไม่เช่านะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าบ้านหลังนี้ มีอะไร ดีอยู่ในนั้นไหมครับผม และอีกอย่าง เวลาวันธรรมดาช่วงกลางวัน เด็กนักเรียน เวลามาเข้าห้องน้ำ บ้านผมจะติดอยู่กับห้องน้ำนักเรียนมันเป็นนักเรียนประถม ระดับ ถึงป หก ครับเด็กประมาณป ห้า ป หก จะเอาก้อนหินมาขว้างบ้านผมอะ ขว้างเล่นทุกวันทุกวันทั้งที่ผมอยู่ในบ้านอย่าทำหนูอย่าทำหนู อืมแสดงว่า เด็กนักเรียนเขา เขาเห็นอะไรในบ้านหลังนี้ไหมครับเขาถึงได้ เอาก้อนหินมาขว้างบ้านที่ผมอยู่ที่ผมเช่าขว้างแบบ จนผมนอนไม่ได้นะครับบางกลางวันนะเด็กนักเรียนมาขว้างเพราะบางทีเสาร์อาทิตย์ไม่ได้กลับหรือ บางครั้งผม กลับมากินข้าวกลางวันที่บ้าน ทำกับข้าวไว้ก็มากินข้าวที่บ้านแต่ พอเลิกพักเที่ยงเด็กนักเรียนก็เอาก้อนหินมาขว้างสังกะสีเนี่ยโคมคามโคมคามโคมคาม อืมเป็นไปได้ไหมครับว่า เด็กนักเรียนจะเห็นอะไรดีแล้วตอนกลางคืน ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนหลังคาอยู่แบบนั้น แกบเกือบทุกๆวัน จนทำให้ผมรู้สึกว่า ผมชินกับบ้านหลังนี้ครับผม ก็เลยต้องมาเล่าประสบการณ์ ในบ้าน บ้านเช่า ก็จะว่าบอกว่าบ้านเช่าผีสิงก็ได้นะครับผม ผมก็ถึงบอกว่าให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่ที่ผมเล่ามาก็คือเป็นเรื่องจริงที่ประสบกับผมเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วที่ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมก็จะ พยายามหาประสบการณ์ที่ผมจำได้มาเล่าให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังใน แนวของคลิปเล่าเรื่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ปาเข้าไป สามทุ่มนิดๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กดปุ่มติดตามฝากกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ